สวัสดีจ้า สวัสดีในเช้าวันที่ 29 พฤศจิกายน 64 จ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็พาพี่พาน้องมาตามหาเห็ดบดจ้ะ มาลุ้นนำกันว่าสิมีบ่นะจ้ะ คนก็หลายหลายแฮงจ้ะมื้อนี้ ไปจ้า ไปหาเก็บเห็ดบดนำกัน ก้ากับแฟนคือเก่าจ้ะ จ้า พ้อแล้วจ้ะ ขอนแรก ฝนก็ตกรินพี่น้อง เป็นหน้าหนาวหรือหน้าฝนก็ ตกรินแยะๆอยู่ นี่ดอกหนาดีแฮงจ้ะ ใส่กะต่าเลย พ้ออีกแล้วจ้ะ งาน้อยหนึ่ง จ้า พ้ออีกแล้วงาหนึ่งจ้ะ ใหญ่บ่แห้งคือเก่าจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกใส่แหน่ จักเห็ดจักสิได้ดนปานใดนะจ๊ะ ข้างล่างก็มีเด้อ พออีกแล้วจ้า ง่าหน่อยนึง เก็บเลย ถืกฝนสิเป็นดอกดำซั่น นี่จ้า ลุ้นนำกันอีก สิมีบ่ อยู่นี่อีกจ้านี่ มันหลายแต่เป็นดอกน้อยเป็นจีส่ำนี่จ้ะ เอาบ่ได้ ฝนก็ตกมาพาเพิ่น จักเพิ่นสิใหญ่หรือเพิ่นสิเปื่อยไปเลยเนาะจ้ะ ถ้าลุ้นนำกันอีกมื้อสองมื้อพุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ง่าหนึ่ง หมดพี่น้อง จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ฝนตกหันก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ ฝนตกจนเปียกคนเบิดแล้วจ้ะ จ้ะ เก็บทางพี้อีก จ้ะ ดอกเพิ่นหนาดีจ้ะ นี่ จ้ะ ฝนก็ตกรินบ่เซาพี่น้อง ตกเบิดมื้อบ่จักจ้ะมื้อนี้ มีอีกจ้านี่ โอ้ย ถืกน้ำแล้วพี่น้อง กล้องมัวแล้วจ้ะ เบิ่งมาซอยในพี่น้อง เป็นขาวๆอยู่จ้ะ โอ้ย จ้ะ มาเก็บกันเลย หมานเลยจ้ะ หมานแล้ว เพิ่นเป็นเห็ดบดเลยจ้ะ แต่ว่าเพิ่นดอกขาว กะต่าให้แน่เฮ้ย เห็ดบดจ้ะ มันถืกฝนก็เลยดอกขาวพี่น้อง มันบ่เป็นดอกดำ จะดอกหนาๆ ก็ให้แฟนเพิ่นเก็บเห็ดตัวเอาไปซุปเนาะจ้ะนี่ พอดีแกงเลยจ้ะพี่น้อง เก็บกันยาวๆเลยเด้อจ้าเด้อ จ้ะ เห็ดสุบรอบที่แล้วนี่จ้ะ มีแต่ย่างกายเนาะจ้ะ บ่คิดว่าเพิ่นสิออกจ้ะ อยู่นี่ อ้าว หมวกก็ลูกตกถิ่มพี่น้อง นี่อีกจ้ะ ขอนเดียวกันเด้จ้ะนี่ แม่นเบิดจ้ะ พี่น้อง เก็บนำกันอีก ขอนเดียวเลยจ้ะพี่น้อง สุดขอนเลย งามแฮงจ้ะ
ถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่
ถ่ายแล้ว
ครับ
จ้ะ เก็บกันต่อเลย ทางใต้ก็มีเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นนำบ่เนาะ นี่จ้ะ ดอกงามแฮงพี่น้อง สะออนหลาย ส่ำนี้นะจ๊ะ พอดี จ้า จ้ะ พ้ออีกแล้ว งาหน่อยนึง เฮ้ย ดอกส่ำนี้พอดีพี่น้อง นี่จ้ะ จริงๆ ไม่จังขึ้นกะต่าเร็วเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ดอกสวยๆ ดึงยากแฮงพี่น้อง ถืกฝนนะจ๊ะ เพิ่นมื่น งาเดียวกันนั่นแหละจ้ะ จ้า พ้ออีกแล้วจ้ะ ทางนี้มีแต่ดอกพอดีจ้ะพี่น้อง มันจะดอกใหญ่ๆหนาๆจ้ะ นี่จ้ะ กะต่าเห็ดเฮามื้อนี้ หันเป็นดอกใหญ่เบิดนะจ้ะพี่น้อง ล้นกะต่าจ้ะ บ่มีตาใส่เลย จ้า ก็สิพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วจ้ะ บรรยากาศฝนตกริน ฝนก็ยังตกคือเก่าอยู่จ้ะ สิพาพี่พาน้องมาสรุปเห็ดกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ยอดเห็ดของเฮา เต็มตาจ้ะ มื้อนี้ตาใหญ่เนาะจ้ะเนาะ มันก็เป็นมีแต่เห็ดดอกงาม เห็ดซุปก็มีอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ถ่ายดอกจ้ะ เพราะว่าฝนตก บ่ได้เอาร่มมานำจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า มาลุ้นว่ามื้อใหม่สิหมานบ่เนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้ะ ฝนลงเม็ดแฮงแล้วจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า